ชุดควบคุมน้ำหนัก BodyKey Signature นะคะ โปรโมชั่นได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้แซนดี้จะมา inbox ให้ทุกคนดูนะคะ นี่เลยที่แซนดี้อยากได้มากไหนใครอยากได้แก้ววันนี้บ้างนะคะ ที่แซนดี้เลือกนะคะจะเป็นไอรอนแมนนะคะ เดี๋ยวแซนดี้แกะให้ดู สีสวยมากๆ คือแซนดี้มีแก้วหลายใบมากนะคะ สีแดง สีน้ำเงิน สีขาว สีฟ้า สีชมพูมีเยอะมาก ส่วนอันนี้จะออกเป็นแดงๆกะปินะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย อันนี้จะเป็นน้องไอรอนแมนนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ คือน่ารักมากทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นลิขสิทธิ์แท้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนข้างในน้องก็จะมี ตัวนี้ให้นะคะ เป็นBlender Ball นะคะ เนี่ยน่ารักมากนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่แถมมาในชุดนะคะ ซึ่ง ตัวนี้ฟรีเนาะ ซึ่งแซนดี้ชอบมากเลย ตัวแรกที่ทุกคนจะได้คือจะเป็นแก้วเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าในชุดนี้ในเซตนี้มีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกทุกคนเลือกแก้วเลือกลายได้เลยนะคะ นี่นะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ สิ่งที่จะได้ก็คือจะเป็นน้ำมันปลานะคะ น้ำมันปลา เนี่ยทุกคนจะได้อย่างนี้ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ น้ำมันปลา น้ำมันปลานี่คือทุกคนแบบจริงๆอ่ะจำเป็นที่จะต้องทานอยู่แล้วเนาะ ก็คือมีโอเมก้านะคะ เนี่ยน้ำมันปลา นะคะ ทุกคนจะได้แบบนี้นะคะ 2 กระปุกนะคะ อันนี้น้องจะมีทั้งหมดกระปุกจะมีกระปุกละ 90 แคปซูลนะคะ อันนี้ 90 แคปซูล 90 แคปซูลแบบนี้นะคะ ได้ 2 กระปุก ต่อไปเป็นอะไรนะคะ ต่อไปจะเป็น น้ำมันปลาแล้วก็จะเป็น บอดี้คีควบคุม รวมรส อันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่แถมให้นะทุกคน บอดี้คีควบคุมหรือลดน้ำหนัก รวมรส อันนี้จะเป็นตัวแถม ที่ทุกคนจะได้ 2 กล่องแบบนี้นะคะ อันนี้คือแถมนะคะ แถมเดี๋ยวแซนดี้จะให้ดูว่าข้างในเนาะ อันนี้ยังไม่ได้แกะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะคะ จะได้แถมเป็นรวมรส2กล่องนะคะ อันนี้2กล่อง อันนี้ฟรีนะ เดี๋ยวแซนดี้ดู ใช่ค่ะ ฟรีรวมรสพอแกะมาแล้วเนี่ยนะคะ ข้างในจะมีอยู่4ซองนะคะ เดี๋ยวแซนดี้ดูว่ามีรสอะไรบ้าง จะมีรส อันนี้จะเป็น milk tea เป็น milk tea นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นรสกล้วยนะคะ รสกล้วยก็อร่อยเหมือนกันทุกคน แล้วก็อันนี้รสโกโก้นะคะ แล้วก็รสกาแฟ อาจจะเป็นรวมรสนะคะ รวมรสทั้งหมด 4 รสเนาะทุกคนเห็นไหมคะ รวมรสทั้งหมด 4 รส เดี๋ยวออกให้ดู แบบนี้ดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ รวมรส รสชา รสกล้วย รสโกโก้ แล้วก็รสกาแฟนะคะ จะได้แถมแบบนี้นะคะ จะได้แถมแบบนี้เนาะ นี่นะ จะได้กล่องนี้นะคะ 2 กล่อง อันนี้คือฟรีนะคะ อันนี้คือฟรี ทุกคนจะได้แบบนี้ 2 กล่องนะคะ ถ้างั้นอีกกล่องนึงมันเหมือนกันแซนดี้ไม่แกะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูข้างกล่องเนาะ จะให้ดูข้างกล่อง นี่คือกล่องนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดข้างกล่อง นี่นะคะ อันนี้เป็นข้างหลังเนาะ ก็คือจะมีสารอาหารครบถ้วนนะคะ อันนี้ด้านข้าง เห็นชัดไหมคะ ประมาณนี้นะคะ นี่เป็นแถมเนาะ จะได้แถมอันนี้2กล่อง ทีนี้มีอะไรอีก เดี๋ยวแซนดี้ดูต่อ อ๋อ จะได้เป็นคู่มือนะคะ เป็นคู่มือ In Body Band แล้วก็แอปพลิเคชัน ก็คืออันนี้ทุกคน จะได้อันนี้มา2เล่มนะคะ จะได้อันนี้มา2เล่ม อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมนะคะ คู่มือโปรแกรม BodyKey ก็คืออันนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือสำหรับใครที่แบบเป็น อันนี้ก็คือใช้ In Body Band ใครมีนาฬิกา แล้วก็ใช้กับแอปพลิเคชันนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างในคร่าวๆนะคะ คร่าวๆเนาะ ประมาณนี้นะคะ ได้มา2เล่ม นี่ก็คือเขาก็จะบอก นี่ ประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเป็นชุดนี้นะคะ BodyKey Signature ที่แซนดี้สั่ง จะเป็นชุดนี้นะคะ ต่อมาได้อันนี้แล้วต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่ได้คือจะเป็นถุงช้อปปิ้งทุกคน อันนี้ถุงใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีซิปด้วยแซนดี้ได้คือกินประจำเนาะ คุณแม่ทานประจำค่ะทุกคน เพราะว่ามันทดแทนมื้ออาหาร แล้วคุณแม่ก็จะ shake shake มีก็จะ shake shake ตอนเช้านะทุกคน คืออันเนี้ย แล้วคือเขามีซิปด้วยนะทุกคนแซนดี้ขอไม่แกะเนาะ ได้อันนี้ แล้วก็ต่อไปคืออะไร ต่อไปถุงช้อปปิ้ง แล้วก็จะต่อไปจะเป็น ออแพน คืออันเนี้ย อันนี้นะคะทุกคน ออแพนใหญ่เนี่ย คือทุกคนสามารถเลือกเอาเลือกโปรตีน โปรตีนเล็ก 2 กระปุกก็ได้ แต่ว่าแซนดี้ทานออแพนนะคะ ไม่ได้ทานรสอื่น แซนดี้กับมีจะทานออแพนก็เลยเลือกเป็นกระปุกใหญ่ 1 กระปุกนะคะ แล้วก็เป็นกระปุกเล็กอีก 1 กระปุก เดี๋ยวแซนดี้ดูกระปุกเล็กนี้เขา กระปุกเล็กนี่เขาได้เป็นฟรีหรือว่าซื้อ ออแพน ออแพน 1 กระปุกเล็ก 1 ออแพน นิวทริไลท์ ออแพน อ๋อ อันนี้ซื้อเหมือนกัน ก็คือพูดง่ายๆทุกคน ทุกคนจะซื้ออันนี้เล็กเนี่ย 3 <laughs> ซื้ออันนี้ 3 กระปุก หรือจะซื้อใหญ่ 1 แล้วก็เล็ก 1 แบบนี้ก็ได้นะคะ ใหญ่ 1 หรือเล็ก 1 แบบนี้ก็ได้ โอเคไหม นี่คือสิ่งที่จะ โอเค ทุกคน ต่อไปก็คือจะเป็น Double X นะคะ Double X Phyto Blend นะคะ Double X Phyto Blend อันนี้จะเป็นแบบ refill refill นี่คือเขาจะมีอยู่สองชุดนะทุกคนนึกออกไหม คือทุกคนจะซื้อแบบ refill แบบนี้นะคะ จะซื้อแบบ refill แบบนี้หรือจะซื้อแบบกล่องก็ได้นะคะ แต่ว่าแซนดี้มีกล่องอยู่แล้ว แซนดี้ก็เลยไม่ซื้อแบบกล่องเนาะ แต่ถ้าใครซื้อแบบกล่องน่ะ เพื่อนๆต้องซื้อ2กล่องนะ นึกออกปะ อันนี้ แต่ถ้าใครที่แบบมีกล่องอยู่แล้ว แนะนำให้ซื้อแบบ refill นะคะ คือจะคุ้มกว่านะคะ แบบ refill จะคุ้มกว่าเนาะ แล้วก็เอาอันเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้นะคะ ข้างใน แบบ refill ก็คือเขาจะเป็นแบบ จะเป็น2ชุดนะทุกคน อ่ะ ก็คือจะเป็นแบบนี้2ชุด เป็น Double X 2ชุดแบบนี้ เห็นนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย ก็คืออันนี้1ชุดใช่ไหม เนี่ย อันนี้1ชุดใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้อีก1ชุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะได้แบบนี้2ชุด อันนี้คือเป็นแบบ refill เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ เป็นแบบนี้เนาะ คือถ้าใครมีกล่องแล้วอ่ะ แนะนำให้ซื้อแบบ refill นะคะ จะคุ้มกว่า เนาะ ต่อมา Double X แล้วต่อไปจะเป็นโปรไบโอติกนะคะ โปรไบโอติกคือตัวนี้ โปรไบโอติกเนี่ยก็คือจะต้องซื้อ โปรไบโอติก 2 กล่องนะคะ โปรไบโอติก 2 กล่อง โปรไบโอติกนี้ก็คือจะเป็น จะเป็นผงๆนะคะ เป็นจุลินทรีย์ที่เท กรอกเข้าปากได้เลย ทานได้เลย จะได้แบบนี้2กล่อง นะคะ เดี๋ยวซันนี่แกะข้างในให้ดู นี่ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้สาม เป็นแบบนี้ข้างใน ก็จะมีทั้งหมด30ซอง ทุกคนจะมีทั้งหมด30ซอง คืออย่างตอนเช้าก็คือเท กรอกใส่ปากได้เลยนะคะ เขาจะเป็นผงสีขาวๆ ไม่ได้มีรสชาติอะไรนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ ทุกคน ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ก็จะได้อันนี้2กล่องนะคะ ต่อมาจะเป็น Green Tea Plus นะคะ Green Tea Plus ก็จะได้2เหมือนกัน จะได้2เหมือนกัน อันนี้ซันดี้ชอบมากเลยนะคะ ราคาแรงหน่อยนะ Green Tea Plus แต่ว่าคือส่วนตัวชอบ เพราะว่า ซันดี้รู้สึกว่าทานแล้วแบบมัน คือเขาแบบสกัดเจ้มจนมาก ซันดี้รู้สึกว่าส่วนตัวคือทานแล้วแบบเหมือนมันช่วยขับเหงื่อด้วย อันนี้ไม่รู้เกี่ยวไหมทานแล้วก็แบบทานน้ำเยอะๆนะทุกคน อันนี้ Green Tea Plus นะคะ 1กระปุกจะมีอยู่60เม็ดนะคะ กระปุกเล็กเพราะเม็ดเล็กนะ แต่ว่าอัดแน่นมากนะ อัดแน่นด้วยคุณภาพ เพราะฉะนั้นจะได้ Green Tea Plus 2นะคะ ต่อไปก็คือจะเป็น Body Key Body Key นี่จะได้ทั้งหมด 5 กล่องนะคะ จะได้อันนี้ 5 กล่อง ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะเอารสไหนเนาะ อย่างรสที่เอาให้ดู เมื่อตอนแรก อย่างแต่ว่าซันดี้กับมีนี่จะทานแค่รสกาแฟนะคะ ก็เลยเลือก 5 กล่อง ทั้ง 5 กล่องเป็นกาแฟหมดเลยทุกคน ทั้ง 5 กล่องเป็นกาแฟหมดเลย นี่นะคะ เนี่ย 4แล้วก็5นะคะ ก็5เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้แบบนี้จะได้เป็นกล่องแบบนี้นะคะ5กล่อง กล่องหนึ่งเนี่ยจะมีเท่าไหร่ กล่องหนึ่งนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด14ซอง ใครที่เคยทานแล้วนะคะอันนี้คือ จะเป็นสูตรใหม่นะคะจะไม่เหมือนสูตรเก่าแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยทานนะคะทุกคนคือ ตัวนี้จะต่างจากสูตรเก่ายังไง ใครที่ยังไม่เคยทานสูตรใหม่ ตัวนี้ต่างจากสูตรเก่ายังไงอย่างบางคนน่ะทาน สูตรเก่าอย่างเมื่อก่อนแซนดี้ทานเนาะถ้าเป็นสูตรเก่าเนี่ยนะคะ1ซองเนี่ยบอดี้คีย์1ซองเนี่ย แซนดี้จะต้องเติมโปรตีนนะคะ แซนดี้จะต้องเติมออลแพลนท์น่ะ2ช้อนเดี๋ยวช้อนให้ดูนะคะ มีช้อนแถมด้วยนะทุกคน อ่ะ เนี่ยแซนดี้จะต้องเนี่ยอันนี้1ซองอย่างเมื่อก่อนจะต้องเติมอันเนี้ย2ช้อน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างสูตรใหม่นะคะ ในซองนี้เนี่ยนะคะ คือเขามีโปรตีนที่เยอะ อ่ะแซนดี้ดูนะมีโปรตีนทั้งหมด โปรตีนทั้งหมด17กรัม เยอะนะทุกคน ซึ่งแบบมันอิ่มมากแบบบางคนน่ะ ทานซองเดียวนี่อิ่มแล้ว แต่ว่าถ้าใครที่โปรตีนไม่พอน่ะเพิ่มโปรตีนอีก1ช้อน เพิ่มโปรตีนอีก1ช้อนนะคะลดตามชอบ เพราะฉะนั้นจะเป็นแบบนี้ ซองก็จะสวย ซองจะสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ กล่องก็คือเป็นกล่องกระดาษเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้บอดี้คีย์ไป5กล่องนะคะก็คือทั้งหมดเซตทั้งหมดก็จะประมาณนี้ทุกคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่แถมเข้ามาก็คือจะเป็นอันนี้แหละ สิ่งที่แถมก็คือจะได้แก้วของ จักรวาลมาเวลซึ่งเลือกเอาได้ แล้วก็จะได้เป็น รวมรสเนี่ยอันนี้คุ้มมากเพราะว่าก็จะได้ชิมหลายๆรสด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยอันนี้ที่ซันดี้ชอบ ใครจะเอากัปตันก็ได้แต่ซันดี้ชอบพอดี สีนี้มันสวยดีก็เลยเอาไอรอนแมนนะคะโอเคทุกคนก็ลองไปดูกันนะคะ ทั้งหมดนะคะก็อยู่ที่ ราคาแต่ว่า ถามว่าราคาแรงไหมอยู่ที่ทุกคนจะพิจารณานะคะราคาแรงไหมทานได้เป็นเดือนเพื่อสุขภาพ แซนดี้ว่าทานได้ เป็นเดือนเกินเดือนอยู่นะ แล้วก็เพื่อสุขภาพเพื่อ อะไรคือสินค้าแบบนี้ของแบบนี้อยู่ที่ทุกคนมองแล้วก็ตัดสินใจเลือกเองนะคะทุกคนก็ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะโอเคถ้าใครสนใจก็ทักมาคุยมาถามได้นะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย